สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะพี่น้องสุกก็เขินชื่อสุกนะคะพี่น้องมื้อนี้บ๊อบบี้สิไปสอนกับสาวลำเนี่ยกะน้องสุกเนาะพี่น้อง ไปสอนไปแง่กบก็บ่ได้กบ <laughs>
มาดิจะได้ใส่
ว้า เอ้ ย ไปแง่กบบ่ได้กบพี่น้อง
ค่ะเฮาเร็วเฮาบ่ได้ไปหอไทยน้องเนาะ
อู้ยคงสิพาอีดำไปก็ยานมันเมื่อย
เออ
ไปกับสาวลำพี่น้องไปแง่กบก็บ่ได้ ก็เลยสิลงน้ำเซเนาะพี่น้องครั้งแรกของปีเลย แต่ก็ไปก่อนหมู่ด้วยเนาะพี่น้อง มีคนไปสอนนะบ่สุก บ่จัก ไปสามคนพี่น้องเลยมาถาดุนถาเบิ่งน้ำกัน ว่ามันสิได้บ่บ่บีกับป้ามีมีไว้กับอันนั้น ก็อีเมกับน้องนิ้วกับครูจอยนั่นนะพี่น้อง บ่ได้กินแดงคัน บ่ท่านกินแดงก็พาไปกินมื้ออื่นเช้า <laughs> เก็บผักไว้พร้อมอีกนะคะก็ผักสมิกไว้นำ อันนั้น น้องหมูหวานเนาะอยู่เฮือนเพิ่นมีสองต้นผักสมิก มาถ่าดุนกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิได้บ่ตอนนี้ในกล่องนะมันจะยังแกะอยู่เด้อ แต่ว่าในอันนั้น ตัวจริงค่ะมันมันมืดเลยพี่น้องหกโมงนะอยู่บ้านโนบีหกโมงก็ค่ำเนาะ
อืม
อยู่ไทยเห็นยังแกะยังมีแดดอยู่แล้วทำเนี่ย
เขามาใส่ละคำ
อืม มันกะทินเอาไม่ดำ นะ
ร้านกะทิอ่ะ
นานมึงสีว่างเด้อสิอยู่ฟัง
ฟัง
โอ้ยมึงสูงกว่ากูดำเอ้ย
บ่บ่บ่
พี่น้องเอ้ยบ๊อบบี้ได้สิได้อยู่บ้าง บ้างก็สิให้น้องซุกทายให้ขั้นบ่สิทายเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ มาสามคน ไปพี่น้องกำลังสิย่างไปลงท่าบันหน่อยเนาะ ลงท่าบันหน่อยแล้วก็ สอนมาเลย ก็ขึ้นเลยทางหน้าสลำนี่แหละพี่น้อง ต้นกกขามใหญ่ๆต้นหน้าเพิ่นนะ โอ้หมอสุก ดุพ่อใหญ่มอดกับแม่ใหญ่ดา จักขวบหมดทุกคนนะพี่น้องผู้ชายเบิดสี่คนบ่ สามจักขวบหมดสามคนมึงน่ะติความรุนเอามี บักนิวเขาบ่ได้มาได้เด้อ ชวนมายังบ่อยากมา ฮอดบอนบันน้อยเลยพี่น้องมาเว้ยเฮือนแม่ทะแสง
เราจะบอกครับบ้าโอ้โหเราบอก
อันนั้น ลบเอาอันน่ะเฮือนเอาไปเด้อพี่น้อง
ถึงจะมากินเนี่ย คอยสิบอกเจ้าหันเจ้าพัดขี้แขวหันเขาบอกว่า ผู้เฒ่าบอกว่าไปซื้ออ้อยกินเด้อบอกลูกเคย ลูกเคยมันไปซื้อมากระเป๋ากินนี่โอ้ไปบุญซื้ออ้อยมันกินเด้อ
มามาอันนี้นั่งพักอยู่เฮือนเนาะ
ผู้เฒ่าบอกว่าไปพัดขี้แขวนะ
อ๋อคุกแผ่นพุ่นเนาะ
ผ่านมา โอ้ยกูว่าไม่ได้ยังเลยลูกเคยไปซื้อมากระเป๋า
อืม
ถ้าเรากินนะ
บอกท่านได้กิน
บ่ทันกินแรกมานี่
ท่านจะกินเขากินก็อยากกินแล้ว
ถ้าเรากินเขาอย่าได้รุ่นกินน้ำเด้อบ่บอกบอกกินสั่งซะ
โอ้ ย่านสร้างกินน้ำ
อย่าสร้างกินน้ำมันสิเปลืองเพราะว่าสร้างคนมีเงินเพิ่นหาซื้อกินแนวดีๆเพิ่นดอกเพื่อน
เออแม่นหั่นแหละ
ไฟ
เฮาคนบ่มีเงินหากินไปบ่ดอนมาแล่นไป
ไฟบ่อันนั้นหรอกผมบ่ซื้อซับนะเขาเขาเอามาให้ไปเก็บ
เออ แม่นหั่นแหละเออ
เบิ่งขนมมึงตัวนี้กูมาจ่อมาส่งขนมมึง
เพลงมื้อนี้ไปเพลงอยู่นะคะ
นะ
ตัวนี้ไปจำมึงน้อยเดียว
อันนี้พี่น้อง
อ้ายได้ที่
จำบ่ได้
เลือดมาแต่แสงอ้อยอ้อยเล่าบ่ฮะ
หนึ่ง
เออไว้เล่าแหละกูเอา
โอ้หายเฉยเนาะ หืม
ไปเยอะเมื่อไรลาข่อย
โอ้เสียงไหนที่หนึ่งวะ
ที่สองค่ะ
ที่สองผู้นี่
เออไปหน้าด่านบ่วันนี้
มันดิเซสถึกปนาดานผู้นี่เห็นเท่งแล้วแต่อยู่นะคาม
นี่แหละครับทำเอาเรื่องความเฮียนเรื่อง
เออ
เฮียนอะไรเฮียมันอะไรเก่งไงมันอะไรก็ว่ากันเฮียนเอาไปแล้วมันก็ได้กินน้ำผักน้ำหลักอยู่เลย
เก่งบ่เอ็ดมันเฮียนมันเก่งตัวใดมัน ท่านมามันบ่กลาง
อืม
เออเห็นว่าลูกอีไข่
ในห้องพี่กายกันไหนมันไปมันไปไปปหาแต่พี่กายผู้นั่น
รัฐรัฐเราไป รัฐเราไปส่งเสริมเจ้าอีกซื้อให้เครื่องตรงก็ซื้อ
หากไอ้วงมันยังน้อยเพราะให้มันไปค่ะมันขาง
หวานเด็กเลยพี่น้อง
ประมาณตะกี้ดิน
โอ้ขี้ดินเต็ม หรือว่าเอาขึ้นเทิงน่ะก็เลือกช่วยกันบ่ โอ้ มันบ่ได้บ่ยังเนาะ
อืมตะกี้ดินเนาะ
อืม นี่แม่ก็เขาสิบ่ดุ อันนี้ก็พอได้อยู่เลย
แต่ว่าคันเด็กเพื่อหอดเพื่อก็ได้เลย
อืม
ไม่บ่บักซุกบักกวาดขี้ดิน
โอ้ยคือว่ากูฮุบเอาอยู่กลางเฮือนเลย ได้ บ่ได้เนาะดำนี่กบก็บ่ได้ <laughs> อิหยังก็บ่ได้ตายเด้
สวยแล้วเฮานี่
ไปกับสาวดำนี่บ่ได้พอดีเลยพี่น้อง
ประมาณเนาะ
หมอหมานไปคนเดียวกูก็ได้ดำ
สอนผู้ใหญ่สิสอนเป็นบ่เฮ้ย
มื้ออื่นนี่สิบ่ไปแต่น้ำเพิ่น
อืม
ทางนั้นก็ได้ แฮนแฮนอ้อยก็ ก็เจ้าแบเฮือนก็เจ้าก็เจ้าอันไหน ตัดคือพ่อใหญ่มอน เนี่ยหาเอ้ยดำผู้
ยังสิ
แพทโทรศัพท์ก็คือมาดาบ กู
ตักมีหรือบ่เป็นน้ำเฮาเอาอันนี้ลงเลิกมาจาก
นกยังลงดึก
ไม่ฮะ
เอาอีกแล้วตีอีกแล้วดำ
อันนั้นอันนั้นด้วยจ้ะ
ท่านมากบเขาก็เอาเบิดอ่ะ อืม
อ้ามันแก่ขี้ดินโผล่ด้วยจ้ะเฮ้ย
เออดำเลย
กูมันก็มีเบิดเลย
อืม
แก่
ขาลองเบิ่งขามันได้ผูบัดมันคือมาแหบขาแหบแข้งกู
จักใส่ตัวกู
สิดเอาสิดเอาเอา
จะไทยบ่เป็นคือโต
เยอะด่าได้อยู่
มีอีกเลยเนาะ ถ้าสอนไก่อะไรอยู่นี่
นี่ดำ ทางเครื่องเออเอาละ
ฮะ ส่งไปได้ปะ
<laughs> กำสำกุ้งได้ดิอะดอก
ถามเด้อ
ตอนสอนก็สิบ่เห็นดอกเด้อพี่น้อง
โอ้สัตว์ได้ได้
เออเด้มเอา ซุปเลี้ยงออกเออเลี้ยงออกแบบนั้นเออนี่
ถือกี่เนาะ
ถืออยู่ได้พี่น้องมาที่สอง กัน
มันคำเด้จ้ะ
มันคำไปเนาะ
อืม กุ้งกุ้งมันมากกว่าเหมิดเนาะ
อืม แค่นี้อยู่คันถือบาซ้ำนี่
เจ็บไปเนาะ
อืม ขี้ดิน
ตะกี้ผู้บ่าวผู้สาวเนาะ มาสดเนาะ
อืมแต่กี้ผู้ว่าผู้สาวมาสอนเต็ม
นัดกันเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้เขาก็ไปหาเงิน
คือมือ ยุงเทพเบิด
อยู่กรุงเทพเบิดอีดีเนี่ย
ผู้บ่าวผู้สาวก็ได้ เดี๋ยวจะผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ
อืม ผู้ลูกผู้เมียนะอยู่บ้าน ผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อืมได้ยินแต่เสียงหมูสุกเนาะยามกดกัดกดกัด
เป็นแต่แสบเลยแหละ
<laughs> กินหยังก็เป็นแต่แซ่บ อืม อืม
เด้มันก็พอได้เทปอยู่เนาะ
อืม
โอ้
อันนี้ อืมเอา เอามาสุกกันนะหมอ
มาหมอ อืมกุ้งได้ได้มันถกเลยพอเป็น
<laughs> อันนี้
นี่
อืม
สิได้อยู่แน่นี่
อืม เฮ็ด มาเลยพี่น้องเอ้ย ให้คู่จอยทอกันกระเดือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุงกันสบายดีป่าลุง
สั่งเสือตัวนี้ข้อตรงเลย
ป่าลุง บ๊อบบี้ก็เปลี่ยนเครื่องพี่น้องมันเปียกเบิด สาวดำเพิ่นก็นั่งไป มันก็มีลูกน้อยคือกันนะฮะ ลูกน้อยแห้งสามเดือนเท่ากันบันที่สิบสี่สามเดือน
บ่รู้อีดำมันบ่ได้โสเลยกว่า
บ่ได้โสได้เราเบิดคือ
มันบ่
หาย
คือจะวันนี้เสียงหายเสียงหอ
เขาบ่ได้นอนมาสั่นค่ะ เดี๋ยวกูก่อนอีมิมีนี่มันบ่ได้ระยะนะลูก
จับใส่ซาบเลย จังเดี๋ยวไว้
เอาใส่กระตาดเนาะ ว่าสิตาม
ใส่กระตามจะเก็บง่ายนะมันจะง่าย อืม กระแตกระเทียม
กรุงเทพเป็นสอนทางแรกพี่น้อง
มันบ่หนาวแห้งกว่ามือมันหนาวแห้งเขาสิซื้อ ปานสิแก่
มันบ่โสอีอัน
มันหา
บ่ได้ขี่บ่ มันแม่สิเบิ่งกด
สี่ปีไม่ได้ด่างในบับมือมัน ด่างก็เห็นเออเนี่ยด่างนะ
ไม่ด่างบ่ เนี่ยจะไม่แง่มีเฮ้ย นั่ง
กุ้งมันกุ้งน้อยมันแซ่บ
นั่งนอกนะลูก
ตะกี้เห็นซ้อนได้ซ้อนดีได้ได้คือ
คนสิไปเป็นเท่าไรก็สอนได้คือเก่า
อืม เท่าไรมุมเท่าไรแยงไรตะกี้สอนม่วนคือยัง
ขออนุญาตด้วยพี่น้องกันไม่มี สอนตามกันยังไง มันก็สมัยมันเนาะ สมัยเขาสิเลี้ยงกิน
ยังกระเดียงเบิดเดินจะสิได้กิน ธรรมศาสตร์สิหายาก
นี่เอ้ยลูก นี่เด้อ
กระตาดแบบนี้
มาท่านปันกันอยู่พี่น้อง เฮ็ดกินแล้วก็แบ่งมากินเฮือนไปเฮือนมัน
เห็ด เห็ดแต่ต้องกันจังแวงกัน
ใบสมิกอีดำเสือมาให้พอดี
กูอีบุมานเนาะได้ได้นะฟรีจะแสบ
มี อีมีมีกับพ่อมาเนาะ
มันกำลังสินอนนะฮะกูอ้อนเขาไปนอนดอกหนึ่ง
บ่นอนเนาะ จะมันสิไปนอนสุดอันมันบ่แม่นะ คือบ่ได้อาบน้ำ มันจนเชื่อบ่
อืม
อันนี้บ๊อบบี้ซื้อมาตำ ซาลามมานะ ตำเอาซามึงมักเลยตำมันเนาะ เอาเพชรจะบอกบ่เพชรแต่แสดงว่าหน่อไม้สุกมันเพชร
ได้
เอออีพอกินบ่ได้เด้อเฮ็ดเผ็ดแฮะ
เพราะว่าทำ
อย่าใส่ได้เพราะว่าเราใส่น้ำไม่สุ่ม
เพราะบ่เพราะเพราะเราออกอีกเอา
กาเบิ่งบางสิเพชรโพดนะ
เออ
เอ้ยบัดนั้นเขาก็ใส่ก็ได้ที่ดังเพชรบ่เพชรก็ได้
เออมันก็จิ้มใส่ไหม
อืม
อีพอแล้วกินเผ็ดบ่ได้
อ้าวคือว่าจังสัน บักหน้าเนาะ
บักหน้าจังได๋มึงใส่หน่อไม้ส้มมึงสิใส่บักหน้า
บักหน้า เออเราบ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง ลุงมานก็ไปเหม่งสิไปใส่เด่น
เอ้า ได้ปวดบ่คันได้บ่ใส่เบิด
เดี๋ยวจะโอ้ กูลาไปละ
ใส่แล้วก็มันจังซี่มือเองได้ก็พอใส่มัน
น้ำน้ำเกลือเลยเด้อพี่น้อง
ใส่เลยผักหอม
นั่นแหละบ่ทันละ
ที่ได้ว่ามีพักมันอ่ะห้องหอม
เออ ผักอันนั้นหอม
น้ำใหม่สมก็อันนี้ใส่พร้อมกันเลยลูก
เพื่อนปะมีอยู่แล้วน้อยเนี่ย
มันจะกินก็
ฮะ
ใส่โดด
มันจะกินแบบว่าหอดน้ำกิน
ตำกุ้งใส่น้ำใหม่สมพี่น้อง บ๊อบบี้ก็สิแบ่งเอาน้อยหนึ่งดอกเพราะว่าอันยังวะ
กินบ่ได้ไป
กินเมื่อไหร่มันก็บ่หลายเนาะเขาก็แบ่งให้แล้วดำนี่เด้ ตำมุนๆบ่ดำมึงมักมุนอยู่บ่กุ้ง เป็นยะมันบ่ เอ็ดคือไอ้จ้อยแล้วสัวกบอีกอะ
เป็นอย่างคือตัวกบ
หัววิญญาณกบ
มึงมีหาตอนกบบ่
หมูมีตอนกบ
เห็นอยู่บ่เอ้ยจ้อย
อืม
เป็นตาแซ่บอยู่บ่
หอมดีเลยหอมใหม่สม มันได้แตก
ได้แต่กิน
อืม ข้าวคั่วนำบ่ใช่เนาะ
เขาขัวแต่ว่าหมอนี่
เอายันว่าเพิ่นบ่มักสลับ
อ๋อบ่มักกันแนวมันอยู่แล้ว
เนาะ
เอาบ่วงมาให้แหน่
เอาติ เอาคือ
โอ้ยกุ้งยิบหนึ่งตำอยู่นี่
กินแล้วว่าเย้
ตัวป้าเรียกป้าออก นะ
ลูกใหญ่ใหญ่
มาคือตะกี้ไอ้น้อยสอนตะกี้เนาะโอ้ยม่วนเป็นม่วนน่าทำ
เนาะ
มีมีมีหยังมีมีตาตำนะแม่มั้ย
มันบ่มีอะไร
มันบ่นอนอยู่แล้วลูก
โอ้ยใส่ข้าวคั่วให้หอมมานี่
มึงมักได้ด้วยมักหน่อยดำกับขว
เอาอีกข้าวคั่ว
อืมอ่ะ
อุ้ยอีดำกัน
อ๋อหาเคียงใช้มีดใช่เลย
เคียงในกล่องโต๊ะอีวับยืน
เป็นนัวอันนี้มันก็บ่กูอะต้องให้อีดำเห็นแน่
อ๋อ กูใส่ได้ยังเสียบได้
เอาออกเด้อนะ ปลาแดกกับ
ข้าวคั่วคั่วไหม้ยังก็หอม
กับขัวอยู่ไทยเขาเจ้าขัวบ่อันนั้น
เอ้าเขากินยังอ่ะเฮ้ย
อืมเป็นตะกินอีดีดำ ใส่เป็นนวดบ่
ซีมแล้วก็ใส่นี่
ยังบ่ทันใส่ปลาแดก
จะใส่ จะใส่ได้ปลาแดกมันบ่มักหน่อไม้ส้มบ่มักปลาแดก
ทำไมสูมันก็เค็มเลยเนาะ
อืม
อืม อืม แดกแม่บุญดำเนาะ บวงหนึ่งจ้ะ
โฆษณาให้เราก็ดังไว้
บ่แล้ว
เอาเธอได้บ่
อืม รีบทำ
กินบ่
กูบ่ซีนะกู
โอ้ใส่ผักลงไปให้หอม
มาสิมือจ้อยจ้ะ
บ่นะ
อีดำบ่กินดิบเนาะลืมไปมันสิมาขัว
กิน อู้อู้เดี๋ยว
แซ่บแล้วดำ
เลือกมาถวยมาใส่
โอ้ยใส่องมือ อืม
สีเมืองดำ
บ่
บ่ว่ายังดำบ่สมบ่
แม่ว่าสิตำแจ่วด้วยหำ
แซ่บอ่ะ
ดีๆ
มันเบิ่งนี่เนี่ย
มาดิถวยแบ่ง
อ่ะ
ถวยแบ่งกันหน่อยได้ไหม
ว่าสิตำแจ่วนะฮะ
เดี๋ยวจ้อยจะกินน้ำข่อยบ่
เอารถเผื่อไอ้น้อยค่ะดิ
ไอ้น้อยเด้ ไอ้น้อยเราบ่กินดิบ
เออไอ้น้อยมากินดิบ
อืม
เออ เอาโดดได้สิบ๊อบเอาข้าวโพดกินโดดได้เด้อ
บ่กูเอาทำกูกินเบิดกูป้าไหวมันก่อน
เอาแหละ ไม่เผาเลยจ้ะ
แม่เราบ่กินเรากินนะดิบเราบ่กิน
เอาเราก็มากินดิบอยู่บ่ คือว่าแล้วกินตรงไหน สาธุเอ้ย
กูอิหยังฮะ
เอ้ย
เดี๋ยวจ้อยจะกินน้ำข่อยบ่
ไอ้น้อยเลย
โอ้ยบ่เบิดดอก พี่น้อง ไปได้ละเอาดำ ไปขอบใจ
ขอบใจเด้อ
thank you นี่ เอาบ่ได้
เออขอบใจ
นี่ว่าไง
ถูก
คือ เดี๋ยวสิเชฟหันไอ้น้อย
นิ้วนิ้วเบิ้งนี่เบิ้งนิ้ว
เออเนี่ยเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำ
ข้างนี้กระดุนเด็กพี่น้อง หาเด็ก แล้วเบิ้งเด็กให้ลุงน้อยเบิ้งห่า
แม่เอาน้ำซาดำหน่อยหนึ่ง
เห็นเด็กยังบอกลูก
เห็นเห็นเด็กไง
ครับถึงมีก็มาจะที่ร้านเมื่อวาน
ไหน
มึงคักๆเบิ้งได้ว่ามันมีเด็กยัง
นี่อ่าเบิ่งได้
อยู่เพื่อนเพิ่นต้นบางนั่ง
เอ้ย
ส่องหาส่องหา
สงสัยภาษาหนึ่งก็หมักแห้งเนาะ แล้วจนไหนบ้าง
ใช้ก็มากคือกันได้ไหมบอก
แล้วจนเอามาปลูก
เรียกสามอ่ะ
สามอย่าง
ตามยังไง
เรียกสาม
เด็กสามกับเด็กหยัง
เรียกสามแล้วก็เรียก
เห็นเด็กตามมันวะ
เออ
ได้ดอกปีมันบ่เผ็ด ภาษาผักก็กินเผ็ดไปได้
เรียกสาม
สามยังทำมึงคักๆเลย
เรียกสาม เรียกหนึ่งมันบ่เห็น
เห็นแต่เด็กตามเนาะ
สา
มา
ม
เอาตั้งออกจากนอกในร้านเนี่ย
โอ้ย
มาหาแม่ถึงมากินใบอันนี้เห็น
สาม
อืม
สามแปด
สามแปดเก้าศูนย์
ปล่อยมา
สามแปดเก้าศูนย์
เนี่ยยังสามแปดเก้าศูนย์
เย็บขึ้นมา เย็บตั้งทั้งตั้งตามแม่ตัวเอง
ใกล้บอกพี่เล็ดบ้าง ไอ้ไหน
อืมดิบมันสิ
ป้ามันก็เอาอะไรเถอะบอก
แต่มาเอื้อนน้องกินน้ำ ไม่ได้ร้ายหรอกเอื้อนนักกว่านี้
อืม สิซี่มันก็เสือรสจัด อืมแซ่บเลย
ไปเอาเบื้องนึงแหละอย่างที่ไอ้น้อยตูดน้ำ อัน
อีเรามันเอาอยู่ผัก
อ๋อเป็นหอบ
อืม แซ่บดิบหันแซ่บ
กินออมบอลนะพี่น้องไม่ใช้กินน้ำก่อน
กินแหละบ่ได้
นี่นี่มันก็นอนผาพร้อมแม่ หานอนพร้อมแม่ไหม น่ะ บูไปเลย
มาพี่นาง
นั่นเห็นบ่ ลูกไปแล้วพี่น้อง เอา ดูจะบอกเขาอันนั้น
เขามาอย่างไร
แพง เป็นน้ำเขามาเนี่ยนายไปจับไปก่อน น่ะ น่ะ มาอยู่มันเนาะ ตั้งค่าข้อเด้อ เอาได้ถูก ออมบอลกับจอนนี่ก็แซ่บ
มีเบิดมือเลยออมบอลเสาเพ่นแดงเลย
อืม นู่นอะไร ลายปวดเลยจริง นั่งท่าข้อเด้อ ตายเด้อได้ค่าข้อ ผมท้ากินข้าวบ่
ด้วย
โอ้ย เอาข้าวตู้เย็นไป มันก็เจียวกระชับ มันพอดีกินกับก้อย โอ้ยจะไปนอนง่าย โอ้โหโอ้ มาด่า
แม่ตามแก้วที่ไหน
ตั้งแต่คือกับอีหยัง
จะบาดเจ็บท้องเพิ่น
โอ้เจ็บหรอก
อืมอืมอืมเอออืมเออ คนมาอยู่บ้านนอกอืม เอาเอา เอา เด็กดื่นกับบ้านนอน เด็กดื่นกับบ้านนอน สุดเก่าอื่นอาบน้ำเลิกอ่ะ กินน้ำได้น้ำแม่ปะ ไม่ให้จังกินหรอก